สวัสดีค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ อยากหาอะไรทำกินเนาะ อย่างว่าแหละ มันฝรั่งกระสอบหนึ่ง ทำอะไรดีเนาะ อันนี้คือมันฝรั่งต้มนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพา ทำแบบไม่ต้องจุดเตา ไม่จุดได้ยังไง มันฝรั่งต้มไปแล้ว ต้มไว้แล้ว ตอนนี้กำลังปอกนะคะ จะพาทำยำมันฝรั่ง ภาษาฮินดีเรียก aloo katchaloo นะคะ ก็เอามันฝรั่งต้ม แต่ไม่ต้องเละนะคะ เอาแค่ พอสุก เวลาบีบๆไปยังมีส่วนแข็งอยู่ สุกก็แหละ แต่ว่าไม่เละ ว่างั้นเถอะ อ่ะ ปอกเสร็จแล้ว เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้นะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำพริกผักชี หอมสับ พริกสับ เซลนะคะ ตัวนี้ ผักชี หั่น นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเทศคือเกลือ ยี่หร่า ชาตมาซาล่า แค่นั้นแหละ เรามาเริ่มยำกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตัดให้เป็นชิ้น ไม่ต้องบางมาก และไม่ต้องหนามาก ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะเอามาใส่จานทำไม เราควรจะไปใส่กะละมังมากกว่านะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน กะละมังใหญ่ไปไหม โอเค พอหั่นมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ปรุงรสให้นางก่อน ด้วยการใส่ เกลือ ตาย เกลือก็จะหมด ใส่เกลือไปนะคะ ช้อนหนึ่ง น้ำมะขามเปียกราดไปเลยค่ะ น้ำพริกผักชี เอาใส่มากเปรี้ยว หัวหอมแล้วค่อยโรยเอาเนาะ อ่ะพริกป่นใส่ไปหน่อยนึงไว้โรยหน้านิดนึงไม่ใช่พริกป่นพริกเขียวอุ้ยแม่หญิงนี่ โอเคเราก็มาปรุงรสกันต่อ ใส่เกลือไปแล้วเนาะ ต่อไป ยี่หร่า ชาตมาซาล่า พริกแดงนิดนึง อันนี้ใส่เพื่อ คลุกเคล้านะคะ เดี๋ยว พอเราปรุงเสร็จแล้วโรยหน้าก็จะใส่อีกทีนึง ยำแบบไม่ใส่ชูรส แล้วมันจะอร่อยเหรอ การันตีโดยคนอินเดียค่ะ พอเราคลุกเคล้ากันดีแล้วเนาะ อ่ะใส่จานนี้แหละ จานเมื่อกี้แหละ จัดให้ดีแล้วเราก็จะ โรย พี่หอมแขกซอยเข้าไปนะคะ พอพี่หอมแขกเสร็จแล้ว น้ำพริกผักชีอีกสักรอบหนึ่ง เมื่อกี้เอาคลุกกับเนื้อมันฝรั่งไงคะแต่อันนี้เราโรยหน้าค่ะ อ่ะพริกเผ็ดไม่พอ ใส่เข้าไปอีก เดี๋ยวคนกินเขาจะบอกว่าไม่เผ็ด เค็มก็เค็มแล้วแหละ ทีนี้เราก็จะโรย ยี่ผงยี่หร่านะคะ สักรอบหนึ่ง ชาตมาซาล่า พริกแดงเพื่อสีสันสวยงาม เดี๋ยวเขาจะว่ามีแต่สีเขียวสีเขียวสีแดงไม่มี เราก็จัดไปสีแดง นะคะ ตามด้วยเซลล์ มองเห็นชัดไหม ตาย ถ่ายมาตั้งนานเพิ่งจะรู้สึก เราตามด้วยผักชี โรยหน้า นี่นะคะ มาเป็นก้านเลยเชียว โอเค เนี่ยค่ะ aloo katchaloo ยำมันฝรั่งของเรา นะคะ เพิ่มความสวยงามด้วย การเติม มะเขือเทศลงไป เผื่อใครอยากจะทานสลัด แล้วถ้าเกิดใครคิดว่าเปรี้ยวไม่พอก็มะนาวไปอีกซีกหนึ่ง เอาไปข้างๆแล้วกัน อย่าเสนอหน้ามาก นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำมันฝรั่งแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ วันนี้ไม่จุดเตา ไม่ต้องปรุงให้เรื่องมาก เอามันง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ